สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์กันค่ะ มากันที่ราศีกรกฎวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะคะ วันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปแล้ว วันที่ไม่เหมือนของไทยนะคะ เป็นการดูดวงแบบ general reading โดยทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ โอเคไหม มาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณ หนึ่งถึงสิบหก เมษายนนี้อาจารย์ทำงานช้านะคะ ทำงานล่าช้าเชียร์ ถ้าความรักดีๆเลื่อนผ่านเลยไป อันนี้สำหรับรักสำเศร้าเราสำคนนะคะ หรือรักที่เป็นปัญหาอยู่นะจ๊ะ ประมาณนั้น มาเมถุน อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เปิดแล้วคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เป็นคอร์สที่หกแล้วนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ ถ้าใครอยากเรียนก็แอดไลน์มาคุย เพราะว่าคุณต้องเอาหนังสือไปทำความเข้าใจอ่านความหมายของไพ่ให้ได้ก่อน แล้วก็ค่อยมา มาดูการเชื่อมไพ่ การประสานไพ่ อ่านไพ่เป็นแต่ อ่านมีมีดูความหมายไพ่ได้ แต่ถ้าคุณเชื่อมไพ่ไม่เป็น คุณจะดูไพ่ได้ยากมากนะจ๊ะ มีเทคนิคต่างๆมากมาย โอเค กรกฎจ๋า หนึ่งถึงสิบหก นี้ไพ่พลังงานหลักของคุณหนึ่งใบค่ะ พลังงานหลักของคุณหนึ่งใบ แล้วก็ความรู้สึกของคุณห้าใบ คนที่คุณรักห้าใบ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตอีกห้าใบ เป็นการดูดวงแบบ general reading โดยทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรกับชีวิตของคุณทั้งนั้น ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ ไพ่ใบแรกค่ะ ได้หกดาบ คุณเดินจากใครเข้ามาหรือใครเดินจากคุณเข้าไปคะ การเดินจากการพัก การหยุด การเบื่อแล้ว อยากไปพักผ่อน อยากเดินออกไปจากความชุลมุนวุ่นวาย ความทุกข์กายทุกข์ใจจากตรงนี้ แต่ถามว่าการเดินจากไปนั้น คุณก็ยังรู้สึกถึงเขาอยู่นะ ก็ยังเอาเขาไปนั่งคิด นั่งคิด นั่งวิเคราะห์ นั่งเสียใจ นั่งกัดกลุ่มอยู่นั่น เพราะว่าถามว่าความรักนี้จบหรือยัง ยัง มันยังเป็นความผูกพัน ยังเป็นความอะไรอาวรณ์ ยังเป็นความทุกข์โศกของคุณอยู่ ยังเก็บเขาไปคิด ยังเก็บเขาไปกังวล ยังเก็บเขาไปฝันถึง ยังทุกข์ทรมานกับความสัมพันธ์นี้อยู่ไพ่ห้าใบของคุณอดีตที่ผ่านมาหกถ้วย มีคนกลับมาหรือยัง มีคนกลับมาหาคุณไหม มีใครมาทักมาทายไหม คนเก่าๆ หรือ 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 คุณกำลังนั่งย้อนมองอดีตที่ผ่านมา อดีตอันแสนหวาน คุณอาจจะได้กลับไปเยือนบ้านเก่า ความรักครั้งเก่า คนเก่าๆ ยังกลับมาวนเวียนป้วนเปี้ยนกับชีวิตของคุณ แต่คุณเองอยากเริ่มต้นใหม่แล้วค่ะ จากคุณเองอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตแล้ว เบื่อกับสถานการณ์ที่เป็น อยากกลับมารักตัวเอง อยากจะเริ่มต้นกับชีวิต อยากอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เขาก็เป็นนะ ทั้งเก้าเหรียญเก้าถ้วย จริงๆคุณก็มีพร้อมนะ มีพร้อมทุกอย่างนั่นแหละ เพียงแต่ว่าความรักครั้งนี้มันเป็นช้อยไหม เป็นตัวเลือก คุณเป็นตัวเลือกของเขา หรือเขาเป็นตัวเลือกของคุณคะ คุณไปเกี่ยวพันกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วหรือเปล่า พยายามคุณพยายามแล้วกับการที่คุณจะหยุดนิ่งอยู่ในที่ของคุณนะคะ พยายามที่จะไม่สวิงสวาย พยายามที่จะเริ่มต้นใหม่ จะทำได้ไหมอาจารย์ว่าคุณถ้าจะทำได้นะทำได้ ใจจะหลุดพ้นนะ แต่ว่า จะมีคนทักทายมานะคุณอาจจะได้รับข่าวสารจากใครบางคนคนคนนั้นของคุณ ข่าวสารนี้ไม่ว่ามาจากทางตรงหรือทางอ้อม หรือการเดินทางมาหา ได้พบปะพูดคุยกันก็เป็นไปได้ หรือคุณเดินทางไปก็เป็นไปได้นะ มันเกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยอะ เออ ประมาณนั้น ไพ่ห้าใบของเขาค่ะ เขายังมีความรู้สึกถึงคุณ บางคนมันจบกันไปแล้ว หรือถ้าบางคนยังไม่จบระวังนะว่าความสัมพันธ์ของคุณเปราะบาง ดูด้วยว่าเขาชอบคุณเพราะเงินหรือเปล่าผลประโยชน์เงินทอง อืม ยังมีความรู้สึกถึง เขายังรอคุณอยู่ ยังเป็น Devil ซึ่งกันและกันอยู่ ยังเป็นความรู้สึกที่ยังไม่ห่างหายไปจากใจ ยังมีความผูกพันทางใจทางกาย ทางความรู้สึก ที่มันผูกมัดกันอยู่ เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ ถ้าถามว่าคิดถึงไหมนะแต่ระวังด้วย ต่างคนต่างชอบกันค่ะ มีจิตใจที่ตรงกัน คุณกับเขามีจิตสัมผัสที่ดีนะ คุณมีจิตสัมผัสที่นึกถึงเขา เขาก็มีจิตสัมผัสที่นึกถึงคุณเหมือนกัน มันเป็น Two of Cups อะ love love คุณอาจจะคุยกับคนราศีพฤศจิกค่ะ พฤศจิก มังกร กุม ธนู ดินพฤษภกันมังกร คุณกับเขายังมีความรู้สึกลึกซึ้งถึงกันนะคะ The Emperor ผู้นี้ไหม คนที่เป็นเจ้านาย คนที่มีอายุต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนาก็ได้นะ เป็นคนที่มีความแตกต่าง เขาเป็นคนชอบ control ไหม ชอบ control คุณ ชอบสั่งจนชิน คนคนนี้ ลูกน้องเขามีในมือเยอะแยะ ชอบสั่งนู่นสั่งนั่นสั่งนี่แต่ตัวเองไม่ทำหรอกประมาณนั้น แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ สามดาบ ห้าไม้เท้า The Star Temperance ไพ่บอกว่าให้ทำใจกับความรักที่ต้องเจ็บ ความรักที่มีความขัดแย้งในความคิด คุณอาจจะคิดอย่างหนึ่ง เขาอาจจะคิดอย่างหนึ่ง การเริ่มต้นใหม่น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด การเดินจากมาน่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้ว ที่คุณคิดแบบนั้นนะจ๊ะ กรกฎ อ่ะ คุณอาจจะคุยกับราศีธนู เขาคิดยังไงกับคุณ เขาเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ค่ะ เขามองคุณเป็น The Empress นะคะ ความสัมพันธ์ Third Party ค่ะ หรือเขากำลังมองความสัมพันธ์ที่เขาไม่อยากอยู่ในฐานะแบบนี้ละ การปิดบังซ่อนเร้นแอบคบแอบคุยกัน รู้กันอยู่สองคนคุยกันอยู่สองคน เป็นเงามืดซึ่งกันและกัน ไพ่บอกว่าอย่าลืมนึกถึงศีลธรรม หรือเขาไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา รักที่มีสามถ้วย สามเศร้า รักที่เป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย รักที่ยังเป็นรักซ้อนหรือเปล่าจ๊ะ คุณคิดยังไงกับเขา คุณบอกว่าความอดทนค่ะ อดทน อดกลั้นปรับตัว เพราะคุณไม่สามารถทำอะไรได้เลย สร้างความเสียใจให้กับคุณนะ มีคนเข้ามาใหม่ๆในชีวิตเหรอคะ แต่คุณไม่สนใจนะ เออ คุณไม่สนใจ คุณคิดว่าคนที่คุณรักเขาก็ไม่สนใจคุณเลย แต่คนที่คุณไม่รักก็ทักคุณจัง ยังเศร้าเสียใจกับกับการเริ่มต้นใหม่ๆ กับตัวคุณเอง ยังคงไว้ซึ่งความเสียดาย เสียใจ เสียความรู้สึก จนมิอาจจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ในชีวิต สร้างความทุกข์โศกให้กับคุณค่ะ คุณรออยู่ในที่ของตัวเอง รออยู่วาดหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลับมาพูด กลับมาคบ กลับมาคุย กลับมาง้อคุณประมาณนั้นหรือเปล่าจ๊ะกรกฎ อืม อ่ะ คนที่เลิกกันไป คนที่เบรกกันไป คนที่ไม่คุยกันแล้ว คนที่นิ่งเฉยใส่กัน ความสัมพันธ์แบบนี้มีโอกาสกลับคืนมาได้ไหมคะ มีการกลับมาทักมาทายมาพูดมาคุยกลับคืนมาได้ไหม กลับมาปรับความเข้าใจได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม ได้นะ ได้ แต่การปรับความเข้าใจหรือการพูดคุยนั้นต้องขึ้นอยู่กับเขาและลดลดอีโก้ลงหน่อย คนคนนี้ใช้สมองมากกว่าใช้ใจนะคะ ใช้สมองนำทาง ถ้าคุณลดอีโก้แล้วทักทายกลับไป หรือเขาลดอีโก้แล้วทักทายกลับมา โอกาสนั้นมันเป็นไปได้สำหรับคุณสองคนค่ะ คุณอาจจะคุยกับราศีเมษ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนคะ อยากให้ความสัมพันธ์นี้เริ่มต้นกันใหม่ เขาพยายามเรียนรู้จากตัวคุณเอง ซึ่งใครเดินจากใครไปคะ เขารออยู่นะ ถามว่าเขารออยู่ความคิดของเขาขัดแย้งกัน เขาบอกว่าไม่อยากทะเลาะ ทะเลาะซะนำมาซึ่งความหงุดหงิด นำมาซึ่งการทะเลาะกันแล้วความไม่สัมพันธ์มันจบ ทำให้เขาเครียดจิตตกนอนไม่หลับ เขาอยากให้มาเริ่มต้นกันใหม่ด้วยเหตุและผลแล้วมาคุยกันดีๆ ประมาณนั้น คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม Temperance บอกว่าคุณต้องทำใจปรับตัวกลับก็ไม่ได้ ไปก็ไม่ถึง เลือกไม่ได้ว่าจะไปไหนดี ในความรู้สึกของคุณนั้นยังมีความรักอยู่ค่ะ มีความแตกต่างระหว่างความรักนั้นๆ อาจจะแตกต่างระหว่างฐานะอายุ เขาอาจจะมีบุคคลที่สามที่มาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้ หรือเป็นคุณก็ได้ อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเขาไม่ชอบคุณ เพื่อนเขาไม่ชอบคุณ มันมีบุคคลที่สามมาเกี่ยวข้อง ชาริออตบอกว่ามันยากลำบากกับความรู้สึกความคิดต่างคนต่างคิด ความรู้สึกแบบนี้หรือความคิดแบบนี้ที่มันสวนทางกัน มันยากต่อการเดินไป ต้องมีคนที่ลดความคิดลง ความคิดมาก เขาฝากบอกได้ เขาฝากบอกค่าใบ เขาอยู่ได้ เขาชาญฉลาดพอ เดอะมูนระวังความรักในลับๆที่จะเปิดเผยด้วยนะคะ เขากลัวคุณแทงข้างหลังเขาอ่ะ เขากลัวคุณแทงข้างหลังเขา ในบางคนนะ ไปเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่เขาต้องทำ เขานิ่งเฉย เขาไม่ทำอะไรค่ะ เขาเหนื่อย เขาบอกเขาเหนื่อยกับความรักแบบนี้ เขาวางแผนไว้เหมือนกัน อยากจะให้คุณกลับมาแต่การวางแผนของเขา หรือการมาทักมาทายของเขาก็จริง เป็นการวางแผนหรือมาทักมาทายแบบมีรูปแบบ ที่เขาไม่ได้มาทักตรงๆหรอก เขาอาจจะเอางานมาบังหน้า เขาอาจจะทักมาถามนู่นถามนั่นถามนี่ แต่จริงๆเขาอยากดีด้วยค่ะ คุณอาจจะคุยกับราศีมีน คุณฝากบอกได้จะฝากบอกอะไร ฝากบอกว่าคุณอยากจบทุกอย่างแล้ว คุณไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเขาค่ะ หรือคุณไม่บอกเปิดเผยความรู้สึกของคุณให้เขาได้รู้ คุณอาจจะคุยกับราศีพฤษภ คุณพยายามที่จะเอาธรรมะเข้าข่มเนาะหรือว่าเอาศีลธรรมเข้าข่มว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันยากต่อการเดินไป มันยากจริงๆคุณมีช้อยเยอะแล้วคุณเป็นคนมีเซนส์ดีด้วยคุณเป็นคนฉลาดและคนเก่งมากๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถจะจบถามว่าจบความสัมพันธ์นี้ได้แล้วเดินออกมาได้ไหมได้ถ้าคุณใจแข็งพอแต่อาจารย์ยังมองว่า ต่อให้เขามาทักคุณต่อให้เขาห่างหายไปนานแค่ไหนการเข้ามาทักคุณอ่ะคุณก็พร้อมจะกลับไปนะเพราะอะไรอ่ะเพราะคุณรักเขามันเป็นความผูกพันลึกๆทางใจกันอยู่คุณแค่น้อยใจเขาคุณเลยอยากเดินออกจากความสัมพันธ์ความรักที่มันไม่ได้ดั่งใจความรักที่ต้องวิ่งตามใครมีครอบครัวแล้วคุณหรือเขา ความรักที่มีครอบครัวมาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นไพ่แนะนำว่า คุณก็รู้เขาก็รู้ว่าความสัมพันธ์นี้ไปได้ยากค่ะมันยากลำบากที่จะมองกันเป็นถึงการเป็นครอบครัวได้ มันยากลำบากที่จะมองไปถึงความสัมพันธ์ที่พัฒนาไปในทิศทางที่ดีได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณใจเข้มแข็งพอ การปรับความเข้าใจหรือมาพูดมาคุยกันก็ได้เช่นเดียวกันแต่ต้องยอมลดลาวาศอกซึ่งกันและกัน มันคงเป็นหนทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ระวังด้วยการเริ่มต้นใหม่มันสิ่งเป็นสิ่งที่ดีการเริ่มต้นกับชีวิตการเริ่มต้นกับสิ่งที่เป็นมุมมองนั้น ถ้าคุณคิดได้ว่าในความสัมพันธ์ที่ไม่รู้จะอยู่ไปเพื่ออะไรแล้วไปเริ่มต้นใหม่เป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้ายังอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็อยู่ได้แต่การอยู่นั้นมันก็ยังสร้างความทุกข์คือปัญหาปัญหาของคุณที่มี มันไม่ได้โดนแก้ไขปัญหาที่ได้มันก็ยังคงปัญหาถ้าไม่แก้มันก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่ร่ำไปเพราะฉะนั้นลองแก้ให้ถูกทางดูว่าคุณไปแก้หนทางที่ผิดไหม แก้ปัญหาให้ตรงจุดและคุณจะประสบความสำเร็จนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ